อ่ะกินเดี๋ยวไป ฉันบ่ตักคุกนี่บ่ต้องอันนั้นใส่พวกไว้นะ เด้อมื้อนี้เปลี่ยนแม่ครัวแล้วเด้ เออใส่นี่กัน
เอาลงไปปลาโถจะแซ่บแท้บัดนี้
หอมบ่เหรอ
หอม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  อืม มื้อนี้แม่ครัวใหม่เด้อแม่ครัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกน้องรอใส่ยังไงดอกเป็นจะเป็นคือจังเขารอใส่ยังไงบุมื้อนี้
ติแกนนั่นน่ะห้องกันนะ บ่แม่นผัวผัวผัวว่าซั่น
หัวผัว ห้องยังผัว
เออว่าเอาโลด
ผัวผัวผัว
<laughs> ซะนี่ <laughs> คำเขา เป็นตาอุ่นใจเนาะ
เออ เป็นคำเขาข่อยไม่แห้งนี่นี่
อืม
เป็นแต่ได้กินแห้งกินแห้ง
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง
เขาสิอ้อมเอง
มาครับมา หาอะไรอยู่ในกินสู้กันกินอีกแล้วครับ
เขามาเลย
คำนี้จะได้แกงไก่ใส่ ดอกผักหอมครับพี่น้องกำลังจะคั่วครับ วันนี้เปลี่ยนแม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวใหม่ ไปเบิ่งพี่น้อง ปาดแม่ครัวใหม่ตัวนี้ ปัดโทปัดโท
เมื่อมื่อนี้ลูกน้องรอใส่ เอาน้ำมาน้ำไปน้ำมานะ
เฮ็ดหยังกินน่ะน่ะ
จะออมไก่ใส่
โอ้มันจะแซ่บตัว
ดอกหอม
ของมักเลยนี่
ของอร่อยเลยจ้าจ้า
เฮ็ดอุจุเด้อเฮ็ดอุจุเด้ออย่าเฮ็ดใส่น้ำหลายเด้อมันจะ
จุ จุอาจจะ
มันจะเป็น มันจะเป็นแกงคันใส่หลายมันจะเป็นแกง ออมแซ่บๆพี่น้องออมไก่
ไม่ได้ใช้ข้าวเบื่อเพื่อเจียวค่ะ ว้า
ปาดแม่ครัวใหม่ครับแม่ครัวใหม่มื้อนี้ บ่าวตันเบิดโชว์ฝีมือเลย
บ้านเฮาหอมไก่ใส่ข้าวเบื่อเท่ากัน เฮ็ดคือแกงหน่อไม้ล่ะ
บ่าวตันนั่งยิ้มเลยแล้วมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินมื้อนี้ เอา เฮ็ดแซ่บๆเด้อสิให้กินนำ เพราะว่าเฮาได้ไก่มาหลายครับ นี่ กำลังสิล้างอีกแล้วนี่ ได้ไก่มาสี่ห้าตัววะ มาจากบ้าน หมู่บ้านหมู่บ้านเฮาเฮ็ดจั่งเออหมู่บ้านเฮาปิ้งเนาะ มื้อนี้เฮาสิแกงครับ อ่าเขาก็จะออกจากตู้เย็นก็เลยแช่น้ำไปพี่น้อง เราตันกำลังสิล้างมาสับ แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ เฮาออมไก่นี่เฮาใส่ผักอีเลิศนำอยู่บ่
บ่ละ
ทางบ้านเขาใส่เด้
บ่ใส่ดอก
ใส่ยัง
ไปอีเดือไม่ใส่
ผักอีเลิศ
หาว่า
อันบ่นิด
บ่ใส่
<laughs>
หาว่าไปกลัว
บ่ใส่แต่ต้นหอมเลยมันว่า
เก็บเก็บเข้าตู้เย็น
เอ๊ะใส่หยังก็ใส่โลดว่าแต่มันแซ่บ กำลังสิตำเครื่องพี่น้อง กำลังสิตำเครื่องแบบ ดุเดือดเด้
ต้มน้ำมันห่อนก่อนบ่
บ่เอานี่มาเอาพริกมาใส่มาพี่ยกหัวพี่เอาหัวพี่ เดี๋ยวไปไหนมา เอาน้ำกินหยอดไว้ น้ำกินหยอดไว้ นี่ ใส่บอกฉันบ่ตักใส่ไม่ต้องเอาน้ำใส่คงไว้นะ เด้อมันได้เปลี่ยนแม่ครัวแล้วเด้ เอาคุณละ
ไก่หันสับแล้วอยู่ขวพริกแล้วติ หือ
อืม
โอ้ย
ไฟแห้งโพดบ่
อ๋อ
แม่ครัวสูตรใดน้อแม่ครัวใหม่สูตรใดน้อไก่สับมันแล้วอยู่ขัวพริกไว้แล้ว
กันเอามาเอาซุปนั้นแล้วซุปนั้นที่เพิ่งเอา เอาซุปสับแล้วมา มามาเอามาอย่าเอาตีนมันเด้อตีนมันบ่เหนียวบ่บ่แหลก
ไปไว้เถิดไผจะไปมอนี่
เอ้ย
ใหม่เหรอ
ซ่าขนาด
นี่เลยเอาสิได้บ่ตันบ่สับได้บ่
อุจุ
เอาซากออกแต่ละตะโคกนี่ค่ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บเป็นตัวละหอมเรา ขนาดใช้แต่พริกซื่อๆเด้นี่
อะไรแก๊สเบิดบ่ หมุนทางไหนตันเอาหมุนทางไหนเนี่ย
นี่มันไปพี่
มันมาเฮาบ่แม่
นั่นล่ะ อย่าคอยกับคนนะพี่
ถ้าไปถ้าต้มมันหนีมันพอเหรอท่านนี่ พอเนาะ
จักแล้วอิ่มบ่
อิ่มอิ่ม
อิ่มก็พอ
อิ่มแค่อิ่มเพราะว่ามันเหลือมันก็บ่แซ่บมันเฮ็ดหลายเมนูแม้แต่ละมื้อซับซับไปถ้าต้มนี่อันนึง
อันนี้เขาเทียดยังไงอ้อมไก่อย่างเดียว
เออ
แหะคือว่าหลายเมนู
ไปแต่เฮ็ดหลายเมนู ไปแต่
ไก่ไก่ตัวเดียว
โอ้ยไป
ไก่ตัวเดียวเลยเฮ็ดสามเทื่อ
เครื่องเครื่องนะเจ๊เครื่องนึง
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งได้เนี่ยเครื่องหนึ่งได้เนี่ยครึ่งครึ่งได้เนี่ย
บ่
อืม
ถ้าเกิดแซ่บปฏิว่าโอ้ยหน่อยโพดเด้
เออแซ่บมันกินแค่นี้ล่ะ
มีแก้วอยู่หรอวะแก้วคำจัน
นี่
ใส่นัวๆหรือยาย ก็ว่าใส่น้องพรน้องหยังก็ นั่น ใส่แกง
น้องนิด ใช่น้องยัง
นั่น
น้องพร น้องนิด อันนี้นิดบ้านมุตตัวเฮ็ดจังซี่บ่
บ่ไม่เข้าใจเขาเบื่อ ใส่ต้นหอมใส่ผักหนวดใส่ผสมผักสกุล
เฮ้ย เออใส่นี่กัน
เอาลงไป ปลาโถจะแซ่บแท้บัดนี้
หอมบ่เหรอ
หอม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  อืม มื้อนี้แม่ครัวใหม่เด้อแม่ครัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกน้องรอใส่ยังไงดอกเป็นจะเป็นคือจังเขารอใส่ยังไงบุมื้อนี่
เตี้ย
อ่า
เฮ็ดให้เขากินลองเบิ่งสูตรอุบลนะกับสูตรฝั่งลาวเป็นจั่งใดต่างกันบ่ กินแต่ฝีมือลูกน้องมื้อนี้กินฝีมือเจ้
โหแซ่บคักนิดเอ้ย
พุ่น
แซ่บบ่
เอาให้ซิมให้ซิมสิสะก่อนใส่ผัก ให้ซิมสะก่อนมาใส่ผักมันสิพอดีเลย
ชิมก่อนเด้อพี่น้อง
ให้ซิมน้ำ
ให้ชิมน้ำเหมือนกัน ตอนจะเผามันทันได้เปื่อย
อืม
อืม
แซ่บเนาะ ใส่ผักพอดีเออบ่ใส่แล้วว่าให้ยังแล้วใส่ผักแล้วแล้ว
ว่าเลยเด้อ แซ่บแบบแซ่บแซ่บแซ่บจ้ำกับข้าวแซ่บมาก
อืม
อืมรสชาตินี้บ่ได้กินโดนแล้ว
เออว่าเจ้าบ่ได้ใส่สมนะเจ๊เนาะ
บ่บ่
บ่ใส่เด้เฮาบ่อันนี้เด้
มันสูตรไผสูตรมัน
อืม
เออเฮานี่ยังเป็นของข่าวเจ๊ต้องมีสม
ใส่ส้มเห็นเป็นหยัง
เห็นว่าเอาแกงปลาจะว่าใส่สมบ่ว่าบ่ใส่ไปสิกินเด้
สูตรนี้มันต้อง
หันเฮาบ่ใส่แล้วคันคันต้มคันใส่ส้มคือต้มอย่างเดียวเป็นต้ม
สูตรนี้ต้องนัวเด้อ
คันแกงนี่คือต้องบ่ใส่ส้ม
จ้ำกับข้าว สูตรจ้ำกับข้าวสูตรจ้ำกับข้าวสูตรนัวเด้อ
มันตัดกัน อืม
บ่กินเลยแหละขนมสมข้าว
ไม่มีข่าว
ข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวหมด
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่แหละ
เดี๋ยวหน้าสิเฮ็ดแซ่บจังซี่บ่บุให้เน็ตชิมเบิ่ง
เออเป็นตาเผ็ดๆอยู่เฮามัก
ชิมเบิ่งเน็ต
เอาซิมให้ซิม
บ่โต
ให้ซิมน้ำมันท่านจะใส่ผัก
โตบ่โตสิว่านัวโพดแต่ว่าจ้ำกับข้าวสิแซ่บ แม่นบ่
เข้มแท้
<laughs> พอดีลงผักนะมันบ่ได้เข้มแห้งนะ
แม่น เข้มผักมันสิพอดี
เขาให้จ้ำกับข้าวแหม เขาบ่ให้ซดแหมคันซดนี่มันสิ
เออ ว่าแต่มัน
กั
สีแดงๆสีผักโลด
คันซดมันสิเค็มอะนะ
เอาลงไปหลานผักลงไปหลาน
เอาลงแล้วบ่
ลงตัวไก่มันไก่บ่ได้เหนียวปานนั้น ลงผักเด้อ
แม่นบ่เรา
แม่น
เอาลงไหม ลงเลย ลงแล้วพี่น้องผักลงแล้ว
เผ็ดแห้ง
อ๋อหอมห่วยเลย
แล้วแต่คนดู พริก ค่อย
จริงๆเขาน่าจะซื้อผักกำเดียวกับพ่อเนาะซื้อกันสองกำเขาเห็นดอกหอมบ่ได้เขาตะกะ
ได้เครื่องหม้อพี่น้องกระดาษซ้ำนี่ก็ได้เครื่องหม้อ
ๆดอกหอมมันอะไรมันแซ่บ
แต่บัดบัดอันนี้มันมันหยุบมันเหลือหน่อยๆมันหยุบมันเหลือน้อยเดียว
เอา แม่นบ่ล่ะ
เดียว มันเป็นแป๊บเดียวเนาะโอ้
แซ่บ
อืม
ไป
ยบแล้วยบแล้ว
เห็นบ่
ยบแล้วยบแล้วหอมไม่ห่วยแล้ว เขากี่เดือดว่าใส่บางจักใบนะจังหอม
โอ้บ่วะ
มันสิเสียสูตร
มันสิเสียสูตรข่อยจะมาหาเห็ด อันไหนแกง
แกงนี่
หอมนี่ออมนี่
บ้านเฮาเอิ้นเอาแกงเนาะป่ะขนมต้องมีข้าวเบื่อเอาตัว ใส่ข้าวคั่วเหลืองนั่นล่ะ
อันนี้คือออมขันแกงกับสิเป็นน้ำมีน้ำ คันว่าแกงแกงไก่ล่ะสิ
เออ
มาแขนโหนแขนคือซะนี่แถวัน
สิมีใส่บักฟัก
มันต้องมันจะต้องมีผักชีตลอดเนาะ
ออมมีผักซี่
ห้องกันนะ
แต่ค่อยค่อยกินได้บ่ซุอย่างเด้
แขนนั่นนั่นห้องกันนะ บ่แมนผัวผัวผัวว่าซั่น
โอ้ผัว
ห้องยังผัว
เออว่าเอารถ
ผัวผัวผัวหยัง
เฮ้อซะนี่
อืมแซ่บ
<laughs> ซะนี่มันเดินหาผัว
มันสิได้หยอดปลาแดกอีกบ่นิด
โอ้ย เจ๊
เพิ่น
แล้วแต่เจ้าเลยมันได้เจ้าแซ่บ
อ้าว เฮาเฮาก็เฮาบ่หยังเฮาหยอดถ้วยเฮา
ลูกน้องตะลึงเจ้จอบเบิ่งเพราะว่าแพ่แว่อยู่
แต่ แต่
เจ้เฮ็ดได้กินเดียวว่าท่าน
ไข่เนี่ยข่อยเขาใส่ผักชีข่อยก็กินได้หมด
พากันเงิด
บักอันน่ะมันบ่ค่อยมักเลยใส่ผักชี
น้ำตาล
ก็บักตอกบักตีคือกันเด้
ปลาแซ่บเสยยังวะ
แต่เฮาน่ะเอาได้หมดทุกอย่าง
มันสูตรไปสูตรมัน
ถ้าเจ้าบ่มัก
เขาก็
ชี
บ่เปิดใจกินเบิ่งเนาะ
ตีก็ได้มีน้ำยาป่าเขาลงผักชีแล้วแล้วเปล่า เอาไปเอามาเปิดประตู
บางคนเขาเอาผักชีลงไปในน้ำยาปลาเลย
นั่นแหละมันบอนี่เลยเอาพาเลย
เออ แต่ว่านั่นก็บ่มัก
แต่ก็ว่ามัก กินกับอะไรอยู่
บอกแปลกใจว่าสุอย่างว่ะ
คันบ่แม่นอ้อมปลาอ้อมไก่ก็บ่ใส่
บ่แปลกเด้อกินแต่ว่าสุอย่างบ่แปลกว่ามันปานใดมันคือมันคือบ่จักเลย พี่เจ้าเลยเนี่ยกินบ่สุอย่าง
<laughs> โอ้ยหิวเด้บัดนี้หอมมีห่วย
ใบอันนี้มีได้ใบกะเพราก็ตัดไว้ที่สุด
อืม
ดอกนะ
อ้อมไก่หอมห่วยหัว
ไปใส่ใส่ต้มไก่มืออื่นมือฮื้อมืออื่น
ตัดไว้
โอ้หิวข้าวพี่น้องจำแก้วถากัน
ขอบคุณนะคุณร้าน
กินข้าวเจ้าวงเวียนหันหารตามสั่ง
เอาถ้วยมาเลย
ข้าวย่อยอ่อนท้องย่อยไว้นะ
ถ้วยมันกินดีแต่สิทาทามบ่พี่กินบ่ก็สิเทที
อืม
อยากไก่ ไก่บ้านเนี่ยเอามาแต่
แซ่บคือเก่า
มาแต่บ้าน
อันนี้บักแตงสุกวะนี่
แตงโม
แตงโมวะนี่ หัว หมูหยังคือสีนี่บัดนี้
มันหวานอยู่เนาะ
น้ำผึ้งหวาน
หวานกว่าสีแดงว่ะ
น้ำผึ้ง หน่วยมันไล่วะน้ำผึ้ง เออน้ำผึ้งอีนะหน่วยไล่
บ่มีน้ำปลาเด้อแขกเด้อ <laughs> คอยเรากินขนมจีนถึงทามบอกแขกเลยน้ำปลาเด้อ
จำเก่ากับแก้วล่อพี่น้องนะ ข้ามบักไง
ตักมาบ่ะนี่
จำเจียวครับ
ผัก
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เขาเองมาเขาเวียดนาม
เอาหนึ่งบ่พอเครื่องชั่วโมงเลยนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นตักอ่ะ
เอาหนึ่งบ่เนี่ย
บ่เตียนบ่เอื้นกันได้ดอก
ไปแล้วไปแล้วมามา
พี่น้องเลย
เห็นนางจำแจวเป๊ะๆอยู่ รอบเดียวเลยวะ
รอบเดียวก็ได้เอาน้ำมันเดียว น้ำมันจำแซ่บแซ่บ ชิมเบิ่งน้ำแล้วมึงหัน หอมหอมพี่น้อง หอมไก่ สองถ้วย
สองถ้วยละลนเลยจ้า
เบิดพอดี
มันพอดี
อ่ะ
อ่ะไปกินน้ำกันมันพี่น้องเลย
นี่แหละแซ่บแซ่บ กินตำ
ลองมันกันพี่น้องโอ้แต่แซ่บก็จำน้ำมัน หอม ถือใจคำตันว่าคำตันมักจำน้ำ
กินกับมกตัวหนาว
บ่ขันอ้อมแกเห็นแกจำดี บางเรื่องถ้าไปกิน อาหารไทย บ่อยู่ท้องมั้งหิวจะนั่งรถปุ่น
พอกันกินแป๊บเดียวอะนะ เพราะชาวไทย ไม่กล้าไทย
แซ่บว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
สุดยอด เล่มวง
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเลยเจ๊เฮ็ดสู่กิน
รอบหน้าจะไม่ได้กินต้องกินเป็นได้เอา
อืม ต้องอยู่เป็นเด้ บ่โตอยู่บ่เป็นบ่ได้กินเด้
เออเออเอาแสบรอบหน้าไม่ได้เห็นเร็วค่ะ
ว่าแซ่บอีหลี
แต่แสบอีหลีเลยนัวเนาะ
อืม
ปรุงรสเมื่อไรบ่
จำเขานัว
อ๋อ เฮาเฮาขวดได้ให้ระเบิดตัว เฮาบ่ได้ใส่หลายปานนั้น
เอาหมัก
เผ็ดปานนี้ต้องจำแจ่ววะน่ะลูกโดดกันลูกโดดแล้ว
ตำรวจก็มีได้นี่หั่นไผมักแก้วช่วงวัดช่วงไข่นำเลย
ลูกโดดไปเม็ด
แม่น
ลูกโดดไปเม็ดหนึ่งช่องเม็ดเลย
ใส่เลย
หึ
คำเขา เป็นตะอุ่นใจเนาะ
เออ เป็นคำเขาข่อยไม่แห้งดีนี่
อืม
แต่ได้กินแห้งกินแห้ง
แสดงมันจะเหี้ยวเข่าป่ะตัว
กินข้าวเจ้าไหม เมื่อเรากิน อันนั้นบ่เป็นหยังละ
หาน้ำมาลองข้อที่หลัง เน็ต
มันจะบ่เผ็ด
เอาอะไรมาใส่กุ้งก้างนะเน็ตเอียงก็ตะ
กระดูก
ตะแกรงตะแกรงอันนั้นไหมตะแกรงข้าวปุ้นน่ะ
จะกลางมาใช่ไหม
เอาระวัง
วางไว้โหลดแล้วเก็บเอง
เออทั้งแสนละมันจังถูกต้อง จังบ่กระเจี๊ยกกระจายหมดจังบ่ขึ้น อืม มีหอกข้าวปุ้น
คนเดียวเปิดยังแซ่บอยู่
ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องอ้อมไก่ไว้ที่เด็ด
น่าได้กินข้าวหอนเนาะ
ก็ยังว่างเลย
แต่พัดลมหน่อยมันเปิดที่หลักคันหอน ตอนเข้ามานะมันดำๆเลยตามเขาเขาเลยถามว่าเขาเขาสื่อนะบอก
จังหวะ จังหวะว่าคำตันก็ได้กินของหอนเนาะมันเนี่ย
เขาบดเด้เจ๊เขาเลยได้กินข้าวหอน
อืม
เขาบด
มึงแม่นกินไส
เป็นเงี้ย
ฉันเปลี่ยนแล้วบ่กินซอยบ่บ่ทำเขา คิดว่าพี่นาว่าจะกินข้าวแล้วมั้ง
เอาไปใช่ไหม
ไผ
ไม่น่าแล้วบ่กินน้ำ
ส่วนยูเราก็กินโอ้เสียดายผักตรงนี้ นี่ขนาดผักบักหลายเห็นป่ะ
ก็จะพักได้ไก่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
คันมาบ่แซ่บบ่ได้กิน
แซ่บอีหลี
ฝีมือเรา ฝีมือสูตรอุบล เฮาต้องเปลี่ยนว่าสูตรบ้านใดเป็นจั่งใดทางใดรสชาติกินคือกันบ่ มาเทียบกันเบิ่ง สูตรอุบลนัวเด้อ สูตรลาว
น้อยน้อยเล็กอยู่ป่ะเนี่ย
สูตรลาว
อืม
หวานสุรส
มันบ่น้อยเล็กเดิมพอดีเด้อ
ตอนต้องใช้ผักนะเข้มนิดนึง
บ่กันจำพอดีกันยังวะ
อืม
แต่ว่าอย่าสด
สดกับโอเคอยู่
นี่
นี่แหละเจกับข้าวของมักต้องมีลูกโดด แกงยังกระซังต้องมีลูกโดด
อืม ย่างกินเป็นเนาะ
มากินลูกโดด
เนตยา
ไม่ติดใจเลยอ่ะ
อืมตัดสั้นเหรอ
หาตัวลูกโดดท่านแล้วข่อย
มีอยู่พี่
พี่พี่ลูกโดด
เพราะนี่มี
บดไปไล่หน่วยแล้ว
เห็นแล้ว นี่
อืมหาไปพัก
ใส่ลูกโดดเบิ่งพี่น้อง คุยผักเทน้ำ โอ้ลูกโดดตัวเฮีย
เข้าไปอยู่บน
โอ้สุดยอดสุดยอด
บัวอ่ะ ตันก็มากินตอน
กินแตะน้ำ
ก็จำแต่งานมันแค่มันบอก
แต่ว่าจันมักน้ำ
ตอนไหนเนี่ย
บ่แม่นเป็นแนวนี้จะได พาคำจันไปเที่ยวอยุธยาตัวมันนี่ เข้าเมืองอยุธยาเลย
บ่
อืม
หลง
บ่หลง ตั้ง จี พี เอส มา บ่หลง
จี พี เอส บ่ตัวบ่วะ
บ่
เราทางรถไฟอยู่อ่ะ
บ่ตั๋ว
เราทางรถไฟอยู่อ่ะ
ซื้อเข่งเน่งเลยบางปะอินเลย
ผ่านนั่นอยู่อ่ะ
บ่ได้ผ่านเมืองเก่า บ่ได้ไปเส้นเมืองเก่า
บ่
เมืองใหญ่คักตัวเนาะ ก็ต้องไปเมืองอยุธยาคักมื้อนี้ ใหญ่พอๆกรุงเทพพุ่นเด้เพราะว่าโคราชผมผมว่าใหญ่กว่าโคราช
ถ้าจะเห็นอยุธยา
เฮาไปยามใดเฮาไปไปเที่ยวแต่เมืองเก่าเฮาบ่ฮู้ว่า ตัวเมืองอยุธยาอีหลีน่ะมันใหญ่ปานนี้ ตึกหลาย แฟลตก็หลาย
บ่
อืมโรงแรมก็หลาย
เอานิดค่ะลูกลูกเอานิด
อืม บ่นึกว่าฝันว่าจะได้กินกับข้าวแซ่บ พี่น้องเอ้ย ถูกใจครับ
ลูกโดดมันก็บ่เผ็ดปานใด ลูกอ่อน
วันนี้บ้าง กันจับไก่มันขนาด
พอดีพอดีตอน
ก็ดีแต่ดิหมัก
พอดี
เออ มันคอยจับอยู่ว่าเป็นจ้องนี่
พอดีคำพอดีคำเลย
ก็เจอลูกโดดจังคือกันนะนิดเอ้ย
ทำเบิดหกเจ็ดหน่วยแล้วว่ะ
เอากัน
ข้าวมันฮ้อนมันก็บ่ได้เผ็ดปานใดดอก
ขอเบิดมาพี่เด้อพี่
เครื่องติ๊บผ่านไป แต่บ่ว่า
ถามแกอยู่ถามว่าเบิ่นบ่คำจันคำจันว่าบ่เบิ่นนะ ไอ้ข้าวเจ้า
แล้วมาหมักกว่าจ้ะ
กินอยู่ห้องเองก็สองกล่องคนเดียว
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
แซ่บบ่เนาะของเฮ็ด
อืม
แม่ครัวใหม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่เก่า
ไม่ ไม่เฉพาะอยู่ในคลิป
อ๋อ
เพราะว่าในคลิปไม่ได้ครับตันก็เรียนเน็ตเห็ด
อันนี้งงนะแม่ขั้วใหม่เอ้า แสดงว่ามันอยู่น้ำกันนี่หวะ
มากินน้ำแน่นะ
เนื้อขั้วเก่าพอขั้วเก่า
ฮ้อน
เมื่อนี้บริโชฝีมือ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ
ครับ
อืมสวงว่า พอ
กินไปกินมาเข้มเนาะ
อย่าสด
เค็มบอกก็ว่าเราบริถึงน้ำที่เฮาตะตอน
อย่าสด ขันสดมันเข้มกว่าบ่แต่ว่ากัน
คอยเอาตะตอนเขาบริกินน้ำ
กันจำนะโอ้ย
นั่น
พอดีเลยจำข่อยมักจำนี่ล่ะ
เฮาท่องบ่จำบ่เป็นเนี่ยเฮากินข้าวจำบ่เป็น
จำน้ำมันแหม
เฮาคุย
คุยน่ะต่อจำให้มันถึง
พันเฮาคุยเจ็บให้มันถึงน้ำข่อย
ให้มันถึงน้ำมันแหม
กินเขาวนั่นแหละเลยว่ามันถึงน้ำไปไหน มันเถื่อซิดก็สิเข้าตาคนอื่นมาค่ะ เขาก็ฮ้อนกับเขาก็ฮ้อน ขับปันยัง
แซ่บแซ่บพอดี มันหาไม่
อ๋อมีหลายก็กินหลายตัว
อืมยามร้อนก็บ่กินหลาย
จังพี่
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
ต้นละดีสีให้กัน
หืม
มีหน่อยกินหน่อย มีหลายกินหลาย
กินเบียร์วะนี่
อืม
กูกินข้าวแม่งมาหากูก็กินเดียว
ที่ในตอน
คือได้
กินมาละ
คือได้มาเจอให้ล่ะ
บ่
ทำมากินมาเปิด
บ่เปิดไม่ได้เปิดมาหลังบ่กิน
เนี่ยตัวคือบ่จำน้ำมัน
อืมถ้าบ่จำน้ำกินแต่ตอน
กินแม่ลูกโดด
พี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ย
ลูกโดดสามหน่วยจงไว้ยัง
แซ่บอีหลีเด้อ
ฮะ
มันกินไปหลายหน่วยเลย
ออมไก่บ้านพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ลูกโดดทั้งใส่เป็นเช้า
อืมย่างสามหน่วยจ้องไว้กระถิ่นนี่เรา
ไปแม่เอายกไปแม่ให้เขาแม่
หานน่ะ หานครึ่ง
หูหาหูหาเจอพริกหน่วยพี่น้อง
อันนี้มันสุดจนกระเด็นแล้ว
กินมักพริกเมื่อนะหันมันกินไปแต่มันมันเอาน้ำลังเหมือนว่า มักพริกที่หาหน่วย
มันเป็นอย่างแนว
ตอนกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมใส่กะปิแล้วคุยกินคุยกิน
เออ
บัดข่อยบัดบ่ได้ตันแบบ
มาแล้วแล้วป้า
กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเจ้าคุยกับกะปิอะข่อยบ่
เขากับคุยด้วยกันเนาะ
ท่านเลยเคยลองว่ะให้จะลองดู
แซ่บ
แช่
ท่านเลยเคยลองได้เถื่อ
บ้านนี่
อันนั้นก็แซ่บเด้อ
ผักกระดำเบิด
น้ำแหนน้ำจีนนี่เนาะตันเนาะ น้ำจีนเนี่ยได้ว่าพริกไอ้ขวดได้จักหน่อยเนาะตันเนาะขวดอะมาอู้ย
อาหารมักพริกคิ้วนะกินเข้าไปมาก
อืม
คิ้วอะไรมัน
น้ำกระทะหน่อยหนึ่งแซ่บ
ท่านเลยเคยลอง ท่านเลยเคยลองเห็นคนอื่นจะกินว่านั่นล่ะ
นัวปะใช่ปะ
อืม อ่า ไปเห็ดต่อ แซ่บอยู่เด้
อืมแซ่บพี่น้องครับ เอา อิ่มแล้วบัด พี่น้องหลังจากเข้ากินเขาแล้วสิค่ำพอดีครับตะเวนกำลังจะตก
เอาแต่งก็เออมาบาดนี้เอาไปแบบ
เผ็ด
พอดี
ยางดึงมาเลย
อากาศดีครับผม หน้าหนาวครับ
โอ้ให้อยู่กันนี่น่ะ
ลมไม่ไหวคือกันอยู่ดิคือกันก็อยู่บ้านนอกอยู่ อยู่บ้าน สมุทรสาครครับ
เอาจะไว้ยัง
เอาพี่น้อง
กระดูกมาดี
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ว่าอันนี้เร็วๆเร็ว
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับมึงหันครับออมไก่แซ่บบักคักเลย
อันนี้เนาะรสชาติเผ็ด
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้ำนะครับ
เขาใช้น้ำตาล
ขอบคุณครับสวัสดีครับ